ก็ตามไปดูอยากจะรู้ อยากจะรู้ อยากจะรู้ต้องดูอยากจะรู้ อยากจะรู้ ต้องดูอยากจะรู้ ดู ตามไปดูตามสิเขาอยากจะรู้ก็ตามไปดูอยากจะทำไม่ตามใคร
ไม่ดูแล้วจะเสียใจนะจะบอกให้
เชิญไปดู
อาจารย์หวังกับบังดี วันนี้เสนอตอน
อาจารย์หวัง
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
อาจารย์หวังแย่แล้วแย่แล้ว
วันความแตก
อาจารย์หวังให้ผมยืมไปเนี่ยผมผมทำขาดเป็นรูเบอร์เริ่มเลยนี่
เฮ้ยนี่ละโอ้โห นี่ขาดรูแบบนี้นี่ใส่ตัดผมได้เลยนะเนี่ย
คือผมนี่กำลังจะรีดเสื้อนี้แต่ว่ากาน้ำมันเดือดผมก็เลยเห็นกาน้ำผมเลยไปชงกาแฟกินพอกินกาแฟเสร็จกลับมาที่เตารีดอะเสื้อก็เลยไหม้เป็นรูเบอร์เริ่มเลย
โอ้โหแย่แล้วอย่างเงี้ย นี่นี่ไม่นี่ไม่ได้เสื้ออาจารย์ด้วยนะเนี่ย
อาจารย์อาจารย์นี่นี่นี่อาจารย์หมายความว่านี่เสื้อของของของ
นี่มันเสื้อของอาลีนี่ยืมเขามารู้ไหมช่วงนั้นอาจารย์ช็อตตังมากเลยว่าจะซื้อเสื้อใหม่มันไปวันอีดแต่ความที่ช็อตตังเนี่ยก็เลยไปยืมเสื้ออาลีมาเนี่ย เนี่ยแล้วอาลีนะรักเสื้อตัวนี้มากเพราะสั่งตัดตายแล้วอย่างนี้แย่เลย
นี่นี่ รักเสื้อผ้าของเขามาเลยอาจารย์โอ้ไม่ไหวแล้วผมผมไมเกรนขึ้นแล้วปวดหัวทำไงดีอาจารย์หวังโอ้คิดไม่ออกนี่เสื้อขาดเลยนี่
เอาเอางี้ใจเย็นก่อน อาลีเขาเป็นคนดีอ่ะเดี๋ยว เราเราต้องไปขอมาเอาเขาก่อนเดี๋ยวเรื่องมันจะไปกันใหญ่เหมือนรูเสื้อผ้าเนี่ย
ก็ก็ดีแล้วแต่แต่ว่าแต่ว่าผมเออเออผม
เอางี้เดี๋ยวเราไปหาอาลีกัน จะโดนอะไรก็ต้องโดนด้วยกันนี่แหละ อินชาแล้วอาลีเป็นคนดี
งั้นอาจารย์นำผมไปเลย
เขาคงไม่โกรธอะไรเรามากหรอกไปกันดีกว่าไป
ไปเลยอาจารย์ไปเลย
ไป เอ๊ะ อยู่ไหนนะวะ
ผมไม่รู้ว่ามาเรียนหรือเปล่าเนี่ยอาจารย์นี่
แต่ปกติแล้วเนี่ยวันนี้อาลีต้องมาแถวนี้นะเพราะมีเรียนตึกนี้
โอ้ผมว่าเราไปนั่งพักกันตรงนั้นก่อนดีกว่าครับอาจารย์นี่
ยืนนานๆเมื่อยไม่ไหว โอ้ยโอ้ย
โอ้ยนี่จะทำยังไงดีก็ไม่รู้นี่เสื้อขาดเบอร์เริ่มเลยเนี่ยอาจารย์
ก็ต้องบอกอาลีแล้วอย่างเงี้ยเรื่องมัน ชักยืดเยื้อแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงอาจารย์หวังนั่นอาลียืนคุยโทรศัพท์อยู่ตรงนั้นนี่
ใช่ใช่ใช่จริงๆด้วยเราไปหาอาลีกันเลยไป
เฮ้ยผมว่าอาลีกำลังวุ่นอยู่นะผมว่าผมมาวันหลังดีกว่านะอาจารย์
อย่าอย่าไปอย่าโอ้ย เดี๋ยวมันจะยืดเยื้อไปกันใหญ่เรื่องแค่นี้รอสิเขาคุยโทรศัพท์แป๊บเดียวเรานั่งรออยู่นี่เนี่ย เดี๋ยวพอเขาคุยโทรศัพท์เสร็จเราค่อยไปหาเขาเรื่องมันจะยืดเยื้อไปไหนเนี่ยเรื่องแค่นี้เราต้องรีบไปมาอัพเขานะ
ครับพี่มูนาครับอาลีรู้นะครับว่าอาลีผิดนะครับที่อาลีไปหลอกอาจารย์หวังกับบังดีอะครับ ครับเรื่องที่พี่มูนาต้องการจะหาคู่ที่ผ่านการเตาบัตตัวอย่างจริงจังในเดือนรอมฎอนนะครับ แต่พี่มูนาเข้าใจเจตนาของอาลีดีใช่ไหมครับว่าอาลีอยากจะให้เขาสองคนเนี่ยเปลี่ยนแปลงเป็นคนดีจริงๆอะครับ ครับเพราะก่อนหน้านี้อะครับเขาไม่ยอมสนใจในเรื่องศาสนาเลยเขาสนใจแต่เรื่องดุนยาอย่างเดียวเลยครับอาลีก็ไม่รู้จะทำไงดีคิดแผนไม่ออกอาลีก็เลยคิดแผนนี้ขึ้นมาครับแต่พี่มูนาครับช่วยแก้ปัญหาให้อาลีหน่อยได้ไหมครับเพราะตอนนี้จะหมดเดือนรอมฎอนแล้วครับอาลีไม่รู้จะทำยังไงดีครับ ที่อาลีไปหลอกอาจารย์หวังกับบังดีครับ เพราะก่อนหน้านี้ครับเขาไม่ยอมสนใจในเรื่องศาสนาเลยเขาสนใจแต่เรื่องดุนยาอย่างเดียวเลยครับอาลีก็ไม่รู้จะทำยังไง นะครับพี่มูนาช่วยผมคิดหน่อยนะครับว่าจะพูดยังไงไม่ให้อาจารย์หวังกับบังดีเสียความรู้สึกอะครับ
พอ เรารู้เรื่องหมดแล้ว
ใช่อาลีนี่เราได้ยินหมดแล้วนี่
อาจารย์หวังบังดี คือ คือผม
หยุดพูดไปเลย
ومن عليه بلطف يفضي بي لخلاصي يا أخذا بالنواصي أدرك غريق المعاصي.
นี่อาลี เสื้ออาลีนี่บางดีทำขาดแต่ว่าบางดีจะหาซื้อให้ใหม่ให้นะขอมาอัพด้วย แต่ความรู้สึกดีๆของบางดีที่มีต่ออาลีอ่ะก็ไม่รู้ว่ามันจะกลับคืนมาเมื่อไหร่นะ
บังดี อาจารย์หวัง ขอมาอัพครับ
ومن عليه بلطف ومقعد غير قاصي.
เบาผิดไปแล้วที่เรียกร้องเชิญชวนพี่น้องมาสู่พระองค์ด้วยวิธีที่ไม่ถูกต้อง พระองค์ทรงทราบเจตนาบ่าวดีบ่าวยอมรับในความผิดพลาดแล้วโปรดช่วยหาทางออกให้บ่าวด้วยเถิด
และความลับที่อาลีเก็บงำมาตลอดก็ถูกเปิดเผยขึ้นจนได้ทั้งสามจะแก้ปัญหานี้อย่างไรมิตรภาพของทั้งสามจะยังคงอยู่ต่อไปหรือไม่เราติดตามตอนต่อไปอินชาอัลลอฮ์
أدرك غريق المعاصي.
إن لم تدارك بلطف فليس لي من مناص.